ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมสองผู้บริหารหมอลำดัง ช่วงนี้มีการติดต่อกันบ่อยๆ หรือจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้กับคนในวงการหมอลำ หรือมีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นอะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายความให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวโจ้
สวัสดีครับ
อืม
อ่ะเป็นไงครับ เห็นช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับบอสโจยมนินเนี่ยได้โพสต์แบบนี้นะครับโพสต์ถึงพ่อวีรพงษ์วงศิลป์ศิลปินภูไทยเนี่ยแบบรัวๆเลยเหมือนช่วงเนี้ยโทรหากันบ่อยผิดปกติแล้วก็คุยกันนานมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วชาวเน็ตนะครับก็ตั้งประเด็นตั้งข้อสงสัยว่าหรือว่าทั้งสองผู้บริหารเนี่ยมีความในใจต้องคุยกันหรือต้องเคลียร์กันไหม
อืม
อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าไล่ไทม์ไลน์กันหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้ก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าอดีตอดีตสมาชิกในองค์กรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่ออกไปจากสาวน้อยเนี่ยตอนนี้ก็ได้ไปอยู่กับทางคุณพ่อวีรพงษ์วงศิลป์เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีคนในองค์กรนะครับหรือว่าคนใกล้ชิดหรือผู้จัดการของซอนุชเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์โพสต์แบบประมาณว่าทำนองว่าเอ่ยถึงบุคคลท่านหนึ่งแต่ไม่ได้ระบุชื่อทีนี้หลายๆคนก็โยงไปที่คุณครูครูสอนแดนท่านนี้ที่ย้ายไปอยู่กับทางพ่อวีเนี่ยสองท่านเนี่ยเนาะ
อืม ค่ะ
อืมเกี่ยวกันไหมอะไรยังไงแต่ล่าสุดนะครับคุณครูเนี่ยอ่าเอครูเองเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ที่สมาชิกองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาก็ได้ออกมาอัดคลิป
ค่ะ
ก็มาอธิบายในมุมของเขาแล้ว
ค่ะ
ที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้เนาะสาวไอเนาะ
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะก็อย่างที่บ่าวโจบ่าวโจ้พูดเมื่อกี้เนาะก็คือว่าอ่าด้วยว่ามีบุคลากรในองค์กรโพสต์แล้วหลายๆคนก็โยงไปถึงครูคนนั้นแล้วครูคนนั้นก็ออกมาอัดคลิปอธิบายแล้วครูคนนั้นคือณปัจจุบันนี้ก็คือโผล่ซบวงใหม่นั่นก็คือวงศิลปินภูไทยนั่นเองอ่ะก็ทำให้หลายๆคนเกิดข้อสงสัยหรือว่ามีการประติดประต่อเรื่องนะคะหรือว่าโยงเรื่องไปว่าเอ๊ะครูคนใหม่ที่เหมือนกับว่ามีประเด็นอยู่เพราะว่าครูคนใหม่เนี่ยคือเขาก็ยอมรับนะในเรื่องของที่ที่มีการโพสต์พาดพิงในบางอย่างกับบางอย่างที่ไม่เป็นความจริงใช่ไหมบ่าวโจ
ครับ
แล้วทีนี้
คือเขา
ค่ะ
เขาก็ได้อธิบายตามอยู่นะแล้วก็ในเรื่องโพสต์แซะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้โพสต์แซะและหรือว่าจะพลาดอยู่คนอีกท่านหนึ่งไหมครูอีกคนนึงหรือเปล่าอันนี้ก็เขาก็มองให้ในมุมประเด็นว่าอาจจะมีการเข้าใจผิดกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืมอืม
ทีนี้ในวันที่เป็นข่าวเลยก็คือเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้บอสโจกับพ่อวีก็ได้มีอ่าโทรหากัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าโดยบอสโจก็ได้แคป
ค่ะ
ภาพที่แคปจากอ่าวิดีโอคอลเนาะ
ค่ะ
ที่คุยกับพ่อธีรพงษ์วงศ์ศิลป์เนี่ย
ค่ะ
เอามาโพสต์หน้า เฟซบุ๊ก หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจใช้แคปชั่นแรกเลยนะ
ค่ะ
ที่โพสต์กับโทรหาพ่อวีอ่ะโทรคุยกับพ่อวีว่าเบิ้งเอาดีๆเด้อพอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
และทีนี้พอโพสต์นี้ใช่ไหม ก็มีโพสต์ต่อมาด้วยค่ะบ่าวโจ้
ครับผม
อ่ะ โพสต์ต่อมานะคะ บอสโจได้โพสต์บอกว่า อีพอพักนี่เจ้าคือโทรมาดูแถพอ มีความในใจเว้าหยังสู่ลูกฟังกะเว้ามา อีพอเจ้าเชื่อเรื่องคายอ้อบ่ เจ้าว่าคายอ้อมีจริงบ่ อืม
อันนี้คือโพสต์วันนี้
วันนี้หนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
เพราะแต่ โพสต์แรกที่ผมอ่านคือโพสต์เมื่อคืน
ถูกค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ก็คือเคลื่อนไหวที่สาวไอพูดเมื่อกี้นี้เนาะ
ค่ะ
ที่บอกว่าพักนี้เจ้าคือโทรมาหาข่อยดูแต่พอ
ค่ะ
มีความในใจหยัง บอกสุลูกฟัง
อืม
กับบอกกับมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอจะเชื่อเรื่องค่ายออกบอ
ค่ะ
จะว่าค่ายออกมีจริงบอ อืม
อืม ก็อย่างที่ว่าแหละพอเราแบบพอเราเห็นโพสต์เนาะอะ
ยังไงสาวไอ
ความหมายแรกก็คือสำหรับโพสต์แรกเนี่ย เบิ่งเอาดีๆเด้อพอเนี่ย ไม่รู้ว่าเบิ่งเอาเนี่ยเบิ่งอะไร ดูอะไร หมายถึงใคร ยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ครับ
แต่โพสต์ต่อมาเนี่ยก็บอกว่าเนี่ย เจ้าโทรมาหาดูแสดงว่าอาจจะมีอะไรที่ต้องคุยกัน เพราะว่า พ่อวีเนี่ยก็เหมือนกับว่าโทรหา บอสโจค่อนข้างบ่อยมีอะไรแบบมีความในใจอยากจะอธิบายหรือว่าอยากจะสื่อให้บอสโจได้ฟัง แล้วก็บอสโจก็เดี๋ยวเหมือนกับว่าเนี่ย เอ่อสิ่งที่บอสโจจะอธิบายกับพ่อวีก็คือให้เจ้าเสื้อเหลืองคายอ้อ อืมจะเสื้อเหลืองคายอ้อบอซึ่งคายอ้อเนี่ยพ่อวีก็เป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ แล้วก็เป็นผู้บริหารหมอลำดังเนาะก็จะรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องของคายอ้อว่าใครที่อยู่ในวงหมอลำนะคะ เป็นคนในวงหมอลำเป็นบุคลากรในวงหมอลำแล้วทำผิด กฎหมอลำอย่างเงี้ยค่ะ รับรองได้ว่าอ่ามันจะมีผลกระทบหรือว่ามีสิ่งไม่ดีที่ตาม เขาเรียกว่าอะไรบาวโจ้ ฮัลโหลบาวโจ้
อืม ผม ว่าไงนะครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอ่าถ้าคนผิดคายอ้อน่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าเขาจะได้รับผล กระผมจากการกระทำของเขาใช่ปะ
ใช่
อืม
คือถ้า อ่าคือจากที่เราไปดูหนังเนาะก่อนหน้านี้เราไม่รู้หรอกว่าคายอ้อคืออะไรพอเราไปดูหนังเราก็ได้รับรู้ในหลายๆอย่างหลายๆมุมนะครับจะเป็นมุมความเชื่อของทางศิลปินในวงการไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำวงการลิเกวงการนักแสดงวงการอะไรอย่างเงี้ยแหละเขาจะมีครูครูบาอาจารย์ของเขาที่เขานับถือ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วเขาจะข้อข้อปฏิบัติมีกฎเกณฑ์ที่เขาต้อง อ่าเคารพ นับถือนั่นแหละพี่น้องถ้าทำผิดกฎหรือผิดเขาเรียกว่าผิดคายอ้อนั่นแหละก็จะมีผลที่ตามมาก็อาจจะ มีในหลายๆรูปแบบเหมือนกันเหมือนที่ในหนังเขาสื่อมาเนาะอืมทีนี้ ทีนี้พี่น้องคือช่วงเนี้ยตั้งแต่พ่อวีเนี่ย กับบอสโจโทรหากันเนี่ยแล้วก็มาเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งจากคุณพ่อวีรพงษ์นะสาวอาย
ค่ะ
แกโพสต์โพสต์หนึ่งขึ้นมาอันนี้ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะ
จ้ะ
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับที่เราขึ้นไปเมื่อตอนต้นคลิปไหมที่จะบอกว่ามีหลายๆคนโยงไปอันนี้เราไม่ได้โยงนะครับเขาบอกพ่อวีบอกว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
อืม
ซื่อกินบ่หมด คดกินบ่นาน
ค่ะ
อันนี้พ่อวีว่าแบบนี้
ค่ะ
คนมาคอมเมนต์คนแรกเลยคือคุณพ่อเอะครับ
ค่ะ
พ่อเอะภักดีระเบียบวาทศิลป์ผมคอมเมนต์คนแรกเลยบอกว่าเป็นตำมวลแถพอ
อืม
แล้วพ่อบีก็ตอบคอมเมนต์ของพ่อเอบอกว่าสิไปหาเรื่องพอมือแรงว่าอย่างซี่เอ๊ะซื้อ
อืม
กินไม่นานนี่หรือว่าอาจจะเป็น ลำเรื่องต่อกร เรื่องใหม่ของทางศิลปินภูไทยหรือเปล่า
อืม ๆ ๆ ๆ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะ รู้สึกว่าแบบ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ จากทางผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นบอสโจ ยมนินทร์ หรือว่าพ่อวี พ่อเอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า ทั้งสามท่านเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือได้ว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้คนในวงการหมอลำ หรือว่าวงหมอลำแต่ละวงเนี่ยได้มีกระแสหรือว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาเนาะ อาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะมาแบบนำเสนอให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมรับฟังกันหรือเปล่า อันนี้เราก็แค่สงสัยเนาะบ่าวโจ้
ครับผมแล้วก็ยังมีโพสต์โพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะที่พ่อวีมาเคลื่อนไหวล่าสุดผ่านวีรพงษ์วงศ์ศิลปินภูไทยนะครับอันนี้เป็นเพจนะฮะพ่อวีก็ได้แคปโพสต์ที่มีการคุยกับบอสโจเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่านะคุยกันอยู่นะครับตอนนั้นประมาณสักคุยกันผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะครึ่งชั่วโมงแล้วนะพ่อวีก็แคปมาโพสต์บอกว่า
อืม
มาคุยกันโดนแท้คุยเง่าคุยกันเง่าแท้ลูก
อืม
เท่าพอเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเด้พ่อวีว่าจังซี่
อ
อืมื
ม
อ่าเอ๊ก็เลยลองมาเนี่ยแหละพอมาไล่ไทม์ไลน์ดูแล้วก็มาเห็นช่วงนี้ว่าทั้งสองผู้บริหารของหมอลำทั้งสองวงเนี่ยเอ๊ะ เขาคุยโปรเจกต์อะไรกันไหมหรือว่ามีเรื่องอะไรต้องคุยกันหรือว่ามีความในใจที่จะต้องอ่า
อืม
บอกให้กันฟังบอมีข้อในใจต้องบอกให้กันฟังบอหรือมีต้องที่เรื่องต้องเคลียร์ใจกันบอ
อืม อืม อันนี้ก็ไม่แน่
แบบนี้
แต่ว่าอย่างที่ว่าเลย เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางผู้บริหารทั้งสองท่านเนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรหรือมีอะไรที่เราต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมรับฟังก่อนใครค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเนาะเราก็มาอัปเดตข่าวสารนี่แหละที่หลายๆคนก็กำลังให้ความสนใจหลายๆคนก็จับตามองในประเด็นนี้อยู่เพราะว่ามันมีอ่าเรื่องคาบเกี่ยวกันในเรื่องของอดีตสมาชิกองค์กรของสาวน้อยที่ย้ายไปอยู่กับทางศิลปินภูไทยอันนี้ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเราขออนุญาตไม่โยงแล้วกันนะแต่ส่วนใครที่จะคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ต้องระมัดระวังในการคอมเมนต์ด้วยนะครับต้องพิจารณาก่อนนะคิดก่อนที่จะคอมเมนต์หรือพิมพ์อะไรลงไปในโซเชียลนะครับผมก็เพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องจริงเนี่ยมันเป็นไปเป็นมายังไงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกันครับเพื่อว่ามันต้องมีทางออกแล้วก็ถ้าคุยกันดีๆเนี่ยมันก็ต้องหาบทสรุปร่วมกันได้นั่นแหละพี่น้องครับอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
อ่า สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ